คำถามค่ะ อาจารย์คะ มีคนบอกว่าแก้คิ้วที่ดำปริงเนี่ย สามารถแก้ด้วยครั้งเดียวจบด้วยสีสกิน สักทับให้เป็นสีเหมือนผิวค่ะ แล้วก็สามารถแก้ทรงคิ้วได้เลยภายในวันเดียวจบเลย จริงไหมคะ ทำได้ไหมคะ ตอบค่ะ ถ้า คิ้วดำปริง แล้วมาแก้ด้วยการสักทับ ถึงคุณจะผสมสีพิเศษขนาดไหนใช้สีสกินที่เหมือนเนื้อเหมือนผิวขนาดไหน คุณสักทับลงไปวันแรกคุณถ่ายงานออกมา อาจจะดูสวยฟุ้งฟริ้งเหมือนแก้ได้ แต่รอลอกก่อนนะคะ ถ้าสะเก็ดแผลลอก สีข้างล่างที่ดำปริงโผล่ขึ้นมาแน่นอนค่ะ อาจารย์รับประกัน สีข้างล่างไม่ได้ไปไหนแต่ถูกดันลงไปข้างล่าง วันหนึ่งโผล่ขึ้นมาแน่นอน ฉะนั้นการแก้ด้วยการสักทับ ถ้าเป็นเคสคิ้วปริงไม่แนะนำค่ะ ให้ลบออกก่อนนะคะ ดีที่สุดค่ะ
โอเค ก็มาขยายความกันนิดนึงนะคะสำหรับคำถามเรื่องการแก้คิ้วปริงด้วยใช้สีสกินสักทับ แล้วก็แก้ครั้งเดียวจบไหมนะคะ ก็ตอบไปแล้วว่า จริงๆถามว่าถ้าเกิดจะใช้สีสกิน แก้ ทับรอยดำๆแล้วก็สักทับทรงใหม่ให้สวยๆนะคะ ที่ หลายๆที่เขาแก้กันนะคะ แล้วก็โฆษณาว่า แก้ครั้งเดียวจบทำได้เลยวันเดียวนะคะ ทั้งแก้ทั้งลบนะคะ ถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้แต่ทำแล้วมันจะสวยหรือเปล่านี้อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ถามว่าอาจจะทำก็ทำนะคะ แต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจะสวยหรือเปล่า อันนี้อีกเรื่องหนึ่งเป็นสิ่งที่ ลูกค้าจะต้องทราบนะคะว่าถ้าเกิด คิ้วที่จะแก้เนี่ยมันดำมันปลิง มันดำมากนะแล้วจะแก้ด้วยการสักทับทรงใหม่ให้สวยๆเลย แล้วส่วนเกินใช้สีสกินลบเอานะคะ ถามว่า ถ้าไม่ได้ลบไม่ได้ดึงสีเก่าออก แต่เอาสีใหม่สักทับลงไป นะคะวันแรกที่แก้โอเคเขาอาจจะถ่ายรูป โพสต์ลงโซเชียลโฆษณาสวยงามแก้ครั้งเดียวจบ before after โอ้โหดูแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็ รอยลบนี่แทบไม่เห็นเลยอะไรอย่างนี้นะคะ แต่อย่าลืมนะคะว่าทุกวันนี้มีเทคนิคการถ่ายภาพที่เบลอภาพได้ทำให้ส่วนที่ไม่อยากให้มองเห็นก็มองไม่เห็นได้ในการถ่ายภาพนิ่งนะคะ แล้วความเป็นจริงมันก็เป็นแบบนั้นนะคะซึ่งความเป็นจริง ในการที่แก้คิ้วเนี่ย มันต้องดูว่าคิ้วเก่ามันดำแค่ไหนถ้ามันดำมันปริงมันหนาแน่นมากอาจารย์จะแนะนำให้ลบออกไปก่อนแล้วค่อยทำใหม่ แต่ถ้า คุณอยากจะทำให้ลูกค้าแบบตามใจลูกค้าเอาครั้งเดียวจบจะแก้ทรง ไปเลยแล้วสักทับส่วนเกินเอา ด้วยสีสกิน วันแรกคุณทำคุณอาจจะรู้สึกว่ามันสวย perfect ลูกค้า happy ถูกใจ แต่อย่าลืมนะคะว่า เมื่อแผล ลอกแล้วสะเก็ดหลุดแล้วไอ้ที่คุณสักทับลงไป นะคะ มันไม่ได้เป็นการเอาสีออกไอ้สี skin เนี่ยมันไม่ได้เป็นการเอาสีออก มันเป็นการสักทับลงไปฉะนั้นไอ้ส่วนที่มันดำๆปิงๆอันเก่าอ่ะมันก็ถูก ดันลงไปข้างล่างนะคะ มันไม่ได้ไปไหนนะมันยังอยู่ แล้วถ้าสีที่ทับลงไปสะเก็ดแผลลอกออกปุ๊บ ความเป็นจริงคืออะไรจะเกิดขึ้นรู้ไหม สีอยู่ข้างล่างมันจะโผล่ขึ้นมา พอสะเก็ดแผลที่ทำนะคะลงไปใหม่มันหลุดเจ็ดวันสิบสี่วัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือ สีเก่าข้างล่างโผล่ขึ้นมาทันทีผสมกับอันใหม่ คิดว่าสวยไหม อาจารย์รับประกันเลยนะ ถ้าเป็นเคสที่คิ้วดำคิ้วปลิง แล้วจะแก้ด้วยวิธีการสักทับด้วยสีสกิน วันแรกอาจดูดีเพราะการถ่ายภาพเทคนิคการถ่ายภาพล้วนๆแต่ความเป็นจริงคือแผล ลอกแล้ว สี ดันขึ้นมา อันเก่าอันใหม่ผสมกันเละเทะเลย ไม่สวยเลย อาจารย์บอกหลายครั้งแล้วแต่ว่าก็ยังมีคนที่แบบ อ่ะไม่เชื่อก็ไปทำนะคะ แล้วผลลัพธ์ก็คือมาให้อาจารย์ลบให้ให้อาจารย์ช่วยแก้ให้ทีนี้เนี่ยมันก็จะทำให้การลบการแก้เนี่ย มันก็จะเยอะขึ้นเพราะสีไปทับมาแล้วมันก็จะกลายเป็นต้องเบิ้ลเวลาลบเนี่ยมันต้องเบิ้ล แทนที่จะลบครั้งเดียวหมดสองครั้งหมดกลายเป็นต้องลบสองสองรอบสามรอบ ถึงจะทำใหม่ได้ นะคะแต่ถ้าเป็นกรณีที่โอเคคิ้วดำ ไม่มาก อ่ะ ลูกค้าใจร้อนอยากให้ช่าง สักทับไปเลยถมไปเลยเอาสกินกบไปเลยกรอเบาๆแบบนี้ได้ นะถ้ากรณีที่ คิ้วเดิมไม่ดำไม่ดำมาก ไม่ปริงมาก อ่าไม่เข้มมากทับได้ แล้วแต่กรณีไป แต่ถ้า before มา ดำโอ้โหหัวเป็นเหลี่ยม ดำเสมอกันทั้งคิ้ว เส้น มีเส้นคิ้วที่แบบ ดำๆอ่ะ แล้วจะทับด้วยสกิน แน่นอนโผล่แน่นอน กล้าฟันธงกล้าการันตีเลยว่าสีเก่าดำๆโผล่แน่นอนวันหนึ่งขี้เหร่กว่าเดิมแน่นอน แล้วจะรู้สึกว่ารู้งี้ลบก่อนดีกว่า นะคะ ก็ ฝากเอาไว้นะคะ เป็นความรู้ให้กับคุณลูกค้าด้วยแล้วก็ช่างด้วยนะคะ ถ้าไม่เชื่ออาจารย์ลองดูก็ได้นะคะ ลองดูลองแก้แบบสีสกินดูก็ได้ ถ้าดำๆทับทับสกินไปดูซิว่าจะเป็นอย่างที่อาจารย์พูดไหมนะคะ ก็ นะคะ อาจารย์เจอเคสมาค่อนข้างเยอะนะคะ ก็อันนี้พูดพูดจากประสบการณ์ตรงนะคะ พูดจากประสบการณ์ตรงเลยที่แก้คิ้วมา น่าจะแบบเป็นพันเคสละมั้งนะคะ เยอะมาก เคสแบบนี้ที่มาให้แก้เยอะมาก ก็ฝากไว้นะคะ ก็ยังไงนะคะ มีคำถามถามเข้ามาอีกนะคะ เกี่ยวกับเรื่องคิ้วเรื่องแก้คิ้วอะไร เดี๋ยวอาจารย์ยินดีตอบให้นะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ให้ช่อง YouTube แล้วก็ Facebook ของอาจารย์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ